สวัสดีครับ พบกับผมปูคนเลี้ยงควายเหมือนเดิมนะครับ นี่ วันนี้ก็ได้ปล่อยควายครับ ควายออกจากคอกนะครับ นี่ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ ชอบใหญ่เลยครับ เห็นน้ำเยอะนี่ นี่ ฝั่งนู้นก็เป็นแปลงหญ้าครับ ยังไม่ได้ปล่อยลงนะครับ เพราะว่าควายเวลาลงกินแล้วเขาชอบนอนครับ ก็ปล่อยลงไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำมันขังครับ ถ้าช่วงไม่มีน้ำปล่อยได้อยู่ครับ ให้แทะเล็ม ตอนนี้ก็ให้ลงมาเล่นน้ำก่อนนะครับ เล็มหญ้าที่ไม่มีตรงนี้นะฮะ <laughs> หญ้าหมดครับ เพราะว่าขาดช่วงครับ ฝนขาดช่วงครับ นี่สบายเลยครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆคอกครับ วันนี้แดดออกแล้วครับ วันนี้ฝนน่าจะไม่ตกครับ แต่ไม่รู้นะครับ บางทีช่วงบ่ายๆก็อาจจะตกนะครับ ช่วงเย็น ตรงนี้เป็นลวดนะครับ ผมใส่ลวดครับ เขาไม่กล้าโดนอยู่แล้วครับนี่ ตรงนี้เป็นแปลงผักแม่บ้านเขาปลูก ก็เลยต้องกันลวดให้เขาครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไปเหยียบของแม่บ้าน เดี๋ยวโดนเขาว่าอีก นี่ครับ แปลงผักของเขาครับ <laughs> โอ้ ปลูกพริกปลูกอะไรไปทั่วครับ ไม่รู้จะงอกไม่งอกครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้มาเข้ามาคนเดียวแล้วครับ เข้ามากิน ฝั่งนู้นก็อยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ ได้น้ำก็ชื่นใจแล้วครับ เดินเป็นแถว เดี๋ยวจะเดินมาทางนี้แน่นอนครับ ดูไป เพราะว่าตรงนี้ปกติผมจะปลูกหญ้าครับ วันนี้ก็ปล่อยให้เขาแทะเล็มก่อนนะครับ นี่ใส่ปุ๋ยไว้แล้วครับ ให้เขาแทะเล็มก่อนแล้วค่อยเอารถไถมาไถนะฮะ เสียดายหญ้าธรรมชาติที่มันงอกนะครับนี่ อย่างน้อยก็ได้เล็มนิดนึงนะฮะ นี่ครับ ก็พอได้เล็มแทะเล็มอยู่ครับ ก่อนที่เราจะไถ ฝั่งนี้เป็นหลงซุปเปอร์นะฮะ ตัดยังไม่ได้ครับ น้ำเยอะ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วฮะ เพราะว่าผมเอาลวดข้างหน้านี้ออกนะครับ แต่เขาเห็นลวดเขาจะกลัวนะครับ บรรยากาศรอบคอกครับ นี่ พื้นที่มีไม่เยอะนะครับ พื้นที่ผมมีแค่ประมาณ 2 ไร่ 3 งานครับ ไม่ถึง 3 ไร่นะครับ ก็เลยมีพื้นที่ปล่อยน้อยครับ ช่วงนี้เขาก็ทำนาแล้วครับพี่น้อง ก็ยากที่ปล่อยอยู่ครับ โอเคนะครับ ถ้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆ ของผมด้วยนะครับ ปูคนเลี้ยงควาย สวัสดีครับ